สำหรับชาวนูกุไต การเปิดมะพร้าวเป็นเรื่องง่ายพอๆกับการมองเห็นปลาในน้ำใสๆนั่นแหละ สิ่งที่คุณต้องทำก็แค่หาจุดตา และปากของมัน จากนั้นก็มองหาขีดที่เชื่อมระหว่างตาทั้งสอง แล้วฟาดมันไปที่หิน ย่า
โดนซ้ายแบบเต็มๆตะโกน3 ครั้งให้กับตันที Fatutu เลิกทุบไอ้ลูกนั่นได้แล้วไม่ไปทำอะไรให้เธอเล่า ฝั่งพี่น้องเราอยู่ที่นี่เพื่อลิ้มรสรสชาติความเป็นจริงใช่เพราะงั้นเธอควรทำตามที่ฉันบอก
ค่ะกัปตัน Regulus
ดีมากน้อง เดี๋ยวนะรองเท้าเธอไปไหนเนี่ย หนังสือแหล่งรวบรวมความรู้ แน่นอนกัปตันที่ชาญฉลาดคนนี้มองเห็นคุณค่าแท้จริง แต่เล่มนี้น่าจะยากไปหน่อย เริ่มจากเล่มที่มีภาพก่อนแล้วกัน ดนตรีแสงสว่างชี้นำจิตวิญญาณเดี๋ยวกัปตันคนนี้แสดงให้ดูมันเล่นยังไง
ฉันรู้จักอันนี้นะ
นั่นมาจากกองชุดฉันใช่ไหมเนี่ย
ว้าว
สายลมนั่นเจ๋งอะเด้
เหมือนได้เล่นโต้คลื่นจริงๆเลยอะ
อยากได้แล้วเปล่าพี่เลี้ยงเอง โอ้ วันนี้แม่งโคตรเจ๋ง
กลับมาแล้วเหรอ Regulus Fatutu
Rock and Roll ค่ะคุณ Vertin
ฮะ Regulus คำนั่นมัน Fatutu อะไรอยู่ในมือเธอน่ะ
ของที่ระลึกนี่ เกาะเล็กๆแห่งนี้ มันดูเหมือนนูกุเตเอา เป๊ะเลย